การควบคุมคุณภาพภายในเครื่องตรวจน้ำตาลปลายนิ้ว
ครับพบกับการทำ IQC ประจำวัน ของเครื่อง DTX ตรวจน้ำตาลนะครับ เราต้องทำทุกวันก่อนที่ปฏิบัติงานนะครับ ขั้นตอนการทำเราดูด้วยเรามีอะไรบ้างแล้วก็ รู้อะไรบ้างนะครับ ก็ต้อง มี strip ตรวจน้ำตาล แล้วก็มีเครื่องตรวจน้ำตาล แล้วก็มี control control ตัวนี้เราต้องเก็บรักษาที่ แปดถึงสามสิบนะครับ เก็บไว้อุณหภูมิห้องก็ได้นะครับ ถ้าเป็นห้องปกติ แล้วก็มีอายุหลังเปิดใช้งานนี่เก้าสิบวันนะครับ ส่วนตัว strip นี่มีอายุใช้งานหกเดือนหลังเปิดใช้งานนะครับ ยิ่งเปิดปุ๊บเราต้องปิดทันทีนะครับ เพราะว่า บางทีความชื้นอากาศแต่ละวันไม่เท่ากัน มันจะทำให้ประสิทธิภาพด้อยลงนะครับ เรามาเริ่มตรวจกันเลยนะครับ อันดับแรกเรา เราเสียบ strip ไปก่อนนะครับ การสัมผัสก็สัมผัสบริเวณกลางอย่าสัมผัสตอนปลายนะครับ ใส่ทุกเครื่องเลยนะครับ ทำเวลานิดนึงเวลาใส่เพราะว่าเราเปิด strip อยู่นะครับ หลังจากเราใส่เสร็จแล้วเราก็ปิดทันทีนะครับ แล้วก็เราเข้าสู่โหมดการทำ IQC เพื่อบันทึกไว้ประจำเครื่องนะครับ โดยการกดตัวซ้ายค้างไว้สามวินาทีนะครับ ก็จะขึ้นเครื่องหมายสัญลักษณ์ control เป็นรูปขวดตัว C นะครับ พอหลังจากนั้นขึ้นโหมดทำ control ทุกอันเราก็ตรวจสอบดูว่ามี strip expire ไหม แบตเตอรี่เป็นยังไงนะครับ ไม่มีฟ้องนะครับ เราก็เริ่มทำที่ control ระดับสองก่อน แล้วก็หยดสักสามหยดก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับจำนวนเครื่องนะครับ การใส่เราต้อง ไปแต้มไปที่ด้านบนของหยดนะครับ เพื่อให้ น้ำยานี้ดูดขึ้นไปเองนะครับ มันจะได้ปริมาณที่ใกล้เคียงกันทุกเครื่องนะครับ และผลผล control ออกมาก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ดูอ่า เอส ดี ของแต่ละค่าว่าใกล้เคียงกันไหม อันนี้ค่าก็ออกมาครบแล้ว เดี๋ยวเราจะไปประเมินผลกันนะครับ แต่ตอนนี้ขอทำอีกเลเวลนึงก่อน พอทำเลเวลสองเสร็จแล้วจะทำเลเวลสามซึ่งเป็นเลเวล high นะครับ ดูแต่ว่าแต่ละเครื่องสามารถตรวจได้ตาม ที่เกณฑ์ประเมินของเราไหม อันนี้เป็นเครื่องของห้องแลบแล้วก็ คลินิกเบาหวานที่มีการใช้งานเกือบทุกวันนะครับ แล้วก็เข้าโหมด control นะครับ ทุกเครื่องเลย เพื่อที่บันทึกไว้ในเครื่องไม่สับสนกับ ค่าของ sample ตัวอย่างคนไข้ แล้วก็หยดนะครับ การใส่ก็ใช้แตะด้านบนของหยดนะครับ เพื่อ ปริมาณการเข้าไปในเครื่องคงที่นะครับ ใช้สันด้านข้างนะครับ เข้าไปปุ๊บค่าก็จะออกมา ใช้การเกณฑ์ประเมินคร่าวๆของบริษัทตรงนี้นะครับ